ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด ลาวพัฒนาออก เจ็ดเจ็ดสี่ สามหกหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออก สี่สามเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะเก้ากับบ่มาเพียมาหลักแสนหลักหมื่นเพีย เจ็ดก็ได้ ครับจับคู่ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่ว่ากันมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องส่งมาแล้ว ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก ครับไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง จะเบิ่งในโทรศัพท์ก่อน วันศุกร์พี่น้องลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด ศูนย์กับห้านะครับ ครับวันนี้ไม่เก่าชุดเก่าหางนะพี่น้องเด้อ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ครับ ศูนย์เก้า หนึ่งสอง สามห้า ห้าสี่ เก้าสี่ เก้าห้านะครับ เก้าชุดเก้าหาง ครับ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนอะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสอง ห้าสี่ เก้าห้านะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับคอยเข่าคอยแตกนะพี่น้องเนาะปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่มกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับห้า ครับศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์เก้าหนึ่งสอง สามห้าห้าสี่เก้าสี่เก้าห้านะพี่น้องเนาะ ครับตัวเน้นกะที่โปรแกรมระบายสีไว้นั่นนะ ครับโปรแกรมก็จะเบิ่งนะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาวันศุกร์พี่น้อง วิ่งศูนย์กับห้าพี่น้อง ครับศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้าหนึ่งสองสามห้าห้าสี่เก้าสี่เก้าห้านะพี่น้องเนาะ ครับตัวเน้นก็ตามนั้นนะพี่น้อง ครับ เอามักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หากชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง ที่ไก่ได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม